สวัสดีครับพี่น้อง ได้เวลาแดดฮ้อนแล้วพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ กำลังไล่ควายลงไปกินน้ำแมบน้ำ แล้วก็เข้าฮ่มกินเฟืองนะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ 6 เมษายน 2568 มื้อคืนนี้ก็ลมแฮงหนาว ช่วงเช้ามาเย็น ลมหนาวว่อยๆ สายมาละแดดฮ้อนพี่น้อง โอ้ย อากาศซุมื้อนี้เปลี่ยนแปลงไปทั่วทีปแล้ว บรรยากาศเปลี่ยนมื้อหนึ่งสามฤดู คือเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับ นะ วิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าครับ เฮาต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาเอาควายลงกินน้ำแมบน้ำ แล้วก็สิเอาเข้าฮ่มกินเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกา ตอนนี้ก็แดดฮ้อนคัก 30 กว่าองศาเลยล่ะพี่น้องตอนนี้ นี่ละเป็นวิถีของเฮาในแต่ละวันนะครับ ของคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง บางหม่องบางบ่อนก็แห้งแล้งคักนะครับ หญ้าก็สิบ่มีให้ควายเล็มเนาะ น้ำก็บ่มีให้ควายกินนะครับ แต่ว่าก็หลายพื้นที่ก็มีฝนตกเร็วนะครับ ตกมาพอให้ได้ซุ่มได้เย็นนะครับ หญ้าได้โป่งแน่นะครับ นี่นะครับ เบิ่งแดด เบิ่งโลดพุ้นนะ ควายก็ลงแมบน้ำ นอนน้ำนะครับเนาะ สำหรับควายต้องมีน้ำนะครับ มีน้ำให้แมบให้กินครับ สู้แดดบ่ได้นะครับ สู้แดดบ่ได้ นี่แหละครับ วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิม ส่งมอบบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ก็สิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ยอดวิวคลิปละ 100 200 ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แค่ได้ส่งมอบบรรยากาศบ้านๆ ให้พี่น้องได้รับชม สำหรับพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนำนะครับ สำหรับพี่น้องที่เคยสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้มากะ ให้หวนคิดฮอดความเก่าความหลัง คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจให้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจให้สู่คน ให้มีกำลังแรงใจสู้งานต่อไป เพื่อครอบครัว เพื่ออนาคตนั่นล่ะพี่น้อง ย้อนความจนจั่งไกลบ้านเฮือนซานบ้านเคยอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดอยากหนีจากบ้านนะครับ แต่ว่าคันไปแล้วก็ดูแลเจ้าของนะครับ เก็บกำเอาเพื่อเฮาสิได้กลับมาอยู่บ้าน มาอยู่ตามวิถี มาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเฮา ให้ได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต บ่แม่นว่าเฮ็ดงานจนตายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดกะคลิปนี้ฝากไว้ให้พี่ให้น้องได้รับชมส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ ขออนุญาตเอาควายเข้าร่ม เอาเฟืองให้ควายกินก่อนนะครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกับช่องลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ กะขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม